อ้าวเราจะไม่มีทางได้ไลฟ์ด้วยกันแล้วใช่ปะ เออ สวัสดีนะครับวันนี้มาทำงานนะครับ นี่ผมยังเป็นคุณ Noppakao อยู่ปะ ปีเก้าครับ ติดหูอยู่นะติดหูอยู่นะ
พี่อัพ
ครับ
พี่อัพตอนนี้พี่อัพตอนในคอนเสิร์ตตอนนี้พี่อัพมีแผนทำอะไรบ้าง
ไม่อยากบอกเลยอะบอกไม่ได้
หรอ
อืมอยากรู้ต้องต้องติดตาม
แต่เห็นพี่อัพไปเรียนทั้งร้องทั้งเต้นเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะได้เห็นว่าจะได้ทำอะไรบ้าง
ครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตจริงๆครับผม
อันนี้คือบอกแฟนๆก้าวทุกคน
บอกแฟนๆก้าว
<laughs>
เออ ในขณะนี้นะครับก้าวกำลังเปลี่ยนชุดนะครับ ซึ่ง
เราหันไปดูไม่ได้เพราะว่า
ใช่ซึ่งชุดต่อไปเนี่ยบอกเลยว่าเท่มาก
ต้องรอดูนะงานอะไร
เท่จริงๆนะ
นับสิบ
เออเออ คอนเสิร์ตวันไหนครับ วันนี้เริ่มขายบัตรแบบ Official นะครับผมส่วนคอนเสิร์ตจัดขึ้นวันที่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ยี่สิบ
ไม่
เอามันเลื่อนนะมันเพิ่งเลื่อนนะ
มันเพิ่งเลื่อน
เป็นวันที่ ที่ ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกกันยายนนะครับผม อุ้ยอุ้ย
พี่อัพพูดเหนือหน่อย
อย่าพูดเหนือไม่ได้ครับพี่ก้าวต้องสอน พูดได้คำเดียวคือปี
เจ้า
ปีปีเก้าปีเก้าครับ
<laughs> อันนี้เหนือปะ
เหนือเหนือ
เหนือเหนือดิมึงถ่ายมันก่อนเอง
เหนือ <laughs> เหนือความคาดหมายหรือเปล่า
เหนือความคาดหมาย
อย่างกับแต่มันเหมือนแบบเกาหลีอะ
<laughs>
ปีเก้าครับ
มันเหมือนฝรั่งพูดเหนือ
เอ๊ะอัพเคยไปพะ
ฝรั่งพูดเหนือ
อัพเคยไปพะเยาปะ
ไม่เคย
ไปไหม
ไปดิไปดิ
ไปบ้านก้าวไปหวัดดีพ่อแม่
เออ
ไป
ก้าว
ให้ไปสวัสดีพ่อแม่เลยเหรอไปดิ
<laughs> เอออยากไปพะเยาเหมือนกันเนาะ
ไม่ไปบ้านผมบ้านผมมีที่พักพี่
เหรอ
อืม
พะเยามีอะไรน่าเที่ยว
ไม่มี
<laughs> พะเยาไม่มีอะไรน่าเที่ยว
โอเค
เอาขายตรงกันอย่างนี้เลย
สวัสดีนะครับทุกคน Good morning international fans.
คุณคุยกับ inter fan บ้างดิ
That's right. โอ้โห
ขอบคุณโอ้โห
มาว่ะ
โอ้โหมา เอ้า ครับผม
ทำผมทำผมทำผม โอเคครับ ในตอนนี้ก็ เราสองคนอาจจะต้องจากกันก่อนนะตอนนี้นะครับ เพราะว่าต้องไปทำงานต่อแล้วนะครับ ก่อนที่เขาจะว่าพวกเรา
ไหนลองลอง